ณวันนี้แล้วก็สัปดาห์นี้กันด้วยนะคะ ตอนนี้คุณแชมป์พร้อมอยู่ในสายแล้วค่ะ คุณแชมป์คะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณเตยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะ มาดูกันหน่อย วันนี้บวกมา 2 รอบนะคะ รอบแรก 50 รอบที่ 2 50 อันนี้หมายถึงทองคำบ้านเรานะคะ คุณแชมป์ แต่เมื่อคืนนี้เห็นบอกว่าดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าด้วยนะคะ อันนี้มีผลต่อราคาทองคำ ปัจจัยอื่นๆที่น่าสนใจเมื่อคืนสำหรับทองโคเม็กซ์เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ครับ การระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับในหลายประเทศครับยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่นักลงทุนจับตาดูนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
พอสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 มีสัญญาณที่รุนแรงแล้วก็การติดเชื้อแล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตยังคงปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นครับ
ค่ะ
ปัจจัยดังกล่าวก็ยังคงทำให้นักลงทุนเนี่ยกลับเข้ามาถือครองในส่วนของสินทรัพย์ปลอดภัยจะเห็นว่าทองคำก็ได้รับแรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับแต่ว่าดอลลาร์สหรัฐก็ได้รับแรงหนุนและก็แรงกระตุ้นในฐานะสกุลเงินปลอดภัยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ขณะที่ทิศทางการลงทุนของสินทรัพย์เสี่ยงหรือตลาดหุ้นในหลายประเทศนะครับมีสัญญาณของการอ่อนตัวแล้วก็ปรับฐานลง เราก็เลยยังมองว่าประเด็นดังกล่าวก็ยังถือว่าเป็นสัญญาณตัวหนึ่งนะครับที่น่าจะยังคงกลับเข้ามาสร้างแรงหนุนแล้วก็พยุงทองคำไว้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่าดอลลาร์สหรัฐยังคงมีแนวโน้มหรือมีโมเมนตัมที่จะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้นะครับ
ค่ะ
เราก็ยังมองว่าการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของทองคำก็อาจจะเป็นไปอย่างจำกัดครับ
อืม อ่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าในส่วนของคุณผู้ฟังเองเนี่ยจับตาดูกลยุทธ์การลงทุนวันนี้เราจะเน้นไปทางไหนดีจะเป็นระยะสั้นหรือระยะยาวแล้วมีโอกาสแนวโน้มของทองคำจะเป็นพระเอกได้อยู่อีกไหมคะในช่วง3 เดือนนี้ค่ะ
ครับในช่วงสั้นๆนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เองทาง YLG เนี่ยยังมองว่าราคาทองคำน่าจะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวแล้วก็แกว่งตัวในกรอบครับ
อืม
กรอบแนวรับด้านล่างเนี่ยให้บริเวณถ้าเป็น Gold Spot ก็ 1,837 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ถ้าเป็น
ค่ะ
convert เป็นทองคำแท่ง 96.5 ก็ประมาณ 26,050 บาทต่อบาททองคำนะครับ
ค่ะ
ส่วนดังกล่าวถ้าราคาทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดน่าจะถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่สามารถเข้าซื้อเล่นสั้นได้ครับแต่ว่าทองก็มีทั้งปัจจัยบวกและก็ปัจจัยลบนะครับถ้าการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นยังไม่สามารถพ้นระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาในโซน
อืม
1,875 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้นะครับ
ค่ะ
ก็ให้แบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงทั้งนี้เนี่ยจะคิดเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ 26,600 บาทต่อบาททองคำนะครับ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ในระยะยาวนะครับเราก็ยังมองว่าทองคำน่าจะยังคงมีสัญญาณแล้วก็การปรับตัวขึ้นได้ครับแต่ว่าถ้าเป็นระยะกลางในรายเดือนหรือในระยะสัก3
อืม ค่ะ
เดือนโดยส่วนใหญ่แล้วทองคำก็จะมักจะมีการแกว่งตัวในทิศทางค่อยๆ ทรงๆตัวในช่วงต้นปีนะครับเนื่องจาก
ค่ะ ต้นปีจะทรงตัวอ่ะฮะค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยหลายคนกำลังมองนะครับว่าการดำเนินมาตรการแล้วก็นโยบายต่างๆโดยเฉพาะในส่วนของรัฐมนตรีคลังคนใหม่คุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยจะมีการออกมาดำเนินมาตรการแล้วก็นโยบายอะไรบ้างนะครับซึ่งถ้าสามารถเรียกร้องหรือส่งสัญญาณต่อความเชื่อมั่น มีการออกมาตรการแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐมีสัญญาณของการกระเตื้องแล้วก็ดีขึ้นนะครับก็น่าจะเรียกความเชื่อมั่นต่อทิศทางแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐได้ประเด็นดังกล่าวก็อาจจะกลับไปหนุนให้ดอลลาร์มีสัญญาณแข็งค่าขึ้นแล้วก็กลับมากดดันทองคำด้วยเหมือนกันครับแต่ว่าถ้า
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณเจเน็ตเยเลนยังคงเผชิญกับอุปสรรคนะครับ
ค่ะ
ใน การออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรืออาจจะต้องมีการ ลดในส่วนของวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจลงไม่ได้เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินไว้หลายคนก็จะลด
ค่ะ
มุมมองเชิงบวกต่อทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐลงทิศทางตลาดหุ้นหรือสินทรัพย์เสี่ยงก็อาจจะปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงแล้วก็มองว่าทองคำก็น่าจะมีแรงหนุนและก็แรงกระเตื้องขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
นอกจากนี้นะครับนักลงทุนยังจับตาดูทิศทางและก็แนวโน้มของการดำเนินมาตรการ กระตุ้นเศรษฐกิจผ่านนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดครับคุณเตย
ค่ะ
สัปดาห์นี้ก็จะมีการประชุมของเฟดในวันที่ 26 แล้วก็ 27 มกราคม
ค่ะ
เบื้องต้นนักลงทุนหรือนักวิเคราะห์ต่างๆก็คาดการณ์ครับว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายยังคงตรึงไว้ที่ระดับเดิมนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือเรารู้จักกันในนามของ QE
อืม
ก็น่าจะอยู่วงเงินที่ระดับ 1.2 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐเหมือนเดิมซึ่งถ้านโยบายการเงินในฝั่งสหรัฐไม่ได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ยังทรงๆตัวเนี่ยนักลงทุนก็น่าจะไปมุ่งเน้นหรือไปหวัง การดำเนินนโยบายทางด้านการคลังจากทางคุณเจเน็ตเยเลนซึ่งก้าวขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีคลังก็น่าจะทำให้
ค่ะ
ทิศทางตลาดเงินตลาดทุนเริ่มมีการเคลื่อนไหวหรือมีความชัดเจนมากขึ้นถ้านโยบายของคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยมีสัญญาณหรือมีการประกาศออกมาในรูปแบบที่เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นครับ
ของคุณเจเน็ตเยเลนนี้ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะของรัฐมนตรีคลังคนใหม่เห็นวุฒิสภาลงมติรับรองแล้วนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยไอ้มาตรการที่ตะกี้ที่คุณแชมป์บอกว่าคือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ดูเหมือนว่ามันดูยังล่าช้าอยู่อันนี้หมายถึงว่าเป็นตัวหนุนทองได้ใช่ไหมถ้าว่าถ้าช้าแต่ว่า ดูตลาดหุ้นวันนี้นั่งคุยกับนักวิเคราะห์บอกว่าพอตัวนี้ออกมาก็เป็นผลลบต่อหุ้นงั้นแสดงว่าเป็นผลดีต่อทองด้วยเหมือนกัน ในส่วนของตรงนี้นะคะ แล้วดอลลาร์นะคะเรามองทิศทางของดอลลาร์มองไปทิศทางไหนคะ
ครับในระยะสั้นนะครับดอลลาร์สหรัฐน่าจะมีสัญญาณของการขยับแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นแต่เราก็ยังมองว่าดอลลาร์เนี่ยอาจจะมีสัญญาณของการแข็งค่าหรือการขยับขึ้นต่อไปได้ไม่ไกลมากนักนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากนักลงทุนเนี่ยก็อาจจะจับตาดูท่าทีของธนาคารกลางสหรัฐท่าทีของรัฐมนตรีคลังคุณเจเน็ตเยเลนคนใหม่ว่าสุดท้ายแล้วจะออกมาตรการหรือจะดำเนินทิศทางเศรษฐกิจของสหรัฐเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ ในส่วนของการเคลื่อนไหว ของดอลลาร์เนี่ยก็จะส่งผลต่อทิศทางของค่าเงินบาทต่อดอลลาร์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งYLG ก็ยังมองครับว่าค่าเงินบาทต่อดอลลาร์เนี่ยน่าจะมีลักษณะของการ เป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวแล้วก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบนะครับแต่กรอบของเงินบาทในวันนี้เนี่ย
อืม
เรายังมองว่าน่าจะสวนทางกับดอลลาร์ที่มีสัญญาณของการแข็งขึ้นแข็งค่าขึ้นนะครับทั้งนี้เนี่ยเราก็จะให้กรอบแนวต้านที่ระดับ30บาท4สตางค์นะครับแล้วก็30บาท13สตางค์ถ้ายังไม่ผ่านในส่วนของกรอบหรือระดับดังกล่าวเราก็มองว่าค่าเงินบาทเนี่ยมีโอกาสที่จะ อ่อนกลับมาแข็งค่าหรือว่าย่อตัวลงมานะครับ
แข็งค่า ค่ะ
กรอบด้านล่างประเมินไว้ที่ระดับ29บาท84สตางค์ถึงระดับ29บาท77สตางค์ก็น่าจะเคลื่อนไหวหรือวิ่งวนอยู่ในกรอบประมาณนี้ครับ
ค่ะส่วนทองคำบ้านเราล่ะคะ ดูทิศทางค่าเงินบาทด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะสำหรับในช่วงนี้
ครับสำหรับทองคำในบ้านเรานะครับก็ถูกชี้นำจากค่าเงินบาทด้วยจากตัวทองคำต่างประเทศหรือตัว gold spot ด้วยนะครับระยะสั้นๆเลยเนี่ยกรอบการเคลื่อนไหวน่าจะอยู่ระดับ 26,600 ถึงระดับ 26,050 บาทต่อบาททองคำนะครับ
ค่ะ
ถ้านักลงทุน เป็นการลงทุนหรือว่าเป็นการลงทุนเดย์เทรดระยะสั้นเนี่ยเราแนะนำว่าเป็นลักษณะของการ แบ่งเข้าซื้อบางส่วนแต่ว่าอย่าซื้อหมดนะครับเพราะว่าถ้าโดยรวมแล้วราคาทองคำก็ขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาจากกรอบด้านล่าง
ค่ะ อืม
ซึ่งเรามองไว้ในระยะกลางเนี่ยจะมีแนวรับในโซน 1,800 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ค่ะ
ถ้าซื้อได้แถวๆ 1,837 1,840 ก็ถือว่ายังมีแกปให้ทำกำไรได้ที่ระดับ 1,875 ถึง 1,900 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
ซึ่ง 1,989 ถึง 1,900 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็เป็นกรอบระยะกลางนะครับซึ่งช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมาราคาทองคำก็จะวิ่งวนอยู่ในกรอบที่เป็นกรอบในโซน 1,800 ถึง 1,900 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ดังนั้นเนี่ยกรอบใหญ่ๆของตัวราคาทองคำก็จะ เป็นรูปแบบของการวิ่งวน สลับในกรอบดังกล่าวแต่ถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นเนี่ยเราก็ยังมองว่าอาจจะจับจังหวะรอซื้อที่การอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาทองคำไม่มากนะครับก็น่าจะเห็นการค่อยๆไต่ระดับหรือค่อยๆขยับขึ้นชน
ค่ะ ค่ะ
กรอบหรือ channel ของทิศทางแนวต้านด้านบนในระยะกลางได้ครับ
แต่ว่ามันจะมีข่าวเรื่องของวัคซีนมาเหมือนกันนะคะตัวนี้มันจะกดดันทองคำลงได้ไหมอย่างสหรัฐเนี่ยที่ฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 ล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่า 22 กว่าล้านรายไปแล้ว ข่าวนี้ด้วยนะคะแล้วก็การแจกจ่ายวัคซีนของหลายๆประเทศเห็นมีผู้นำแต่ละประเทศนี้เขาก็มีการฉีดโชว์กันไปรับสร้างความมั่นใจเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นการกดดันทองคำในระยะ ในสั้นๆนี้ได้ไหมคะพอข่าวนี้ออกมา
เป็นไปได้เหมือนกันครับคุณเตยแต่ว่าต้องบอกว่าการที่มีการฉีดวัคซีนเนี่ยมีการรายงานจาก
อืมอืม
WHO หรือว่าองค์การอนามัยโลกนะครับว่าวัคซีนที่มีการ แจกมีการฉีดหรือว่าได้รับการอนุมัติเนี่ย โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มประเทศที่มีฐานะค่อนข้างดีแล้วก็มี
อ๋อ
ขนาดเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะครับแต่ว่าวัคซีนในกลุ่มประเทศที่มีฐานะที่ปานกลางหรือว่าจนเนี่ยก็ยังไม่ได้รับวัคซีนที่ทั่วถึงนะครับดังนั้นเนี่ยถ้า
ค่ะ
มีการฉีดแต่ว่าแบบเป็นการกระจายตัวของวัคซีนที่ยังไม่ทั่วถึงเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่กลุ่มประเทศที่มีการฉีดวัคซีนแล้วจะได้รับการติดเชื้อหรือการระบาดในระลอกที่2ได้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ตัว
ค่ะ
WHO ยังตั้งคอมเมนต์เอาไว้นะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ในส่วนของตัว AstraZeneca เองก็มีการแสดงท่าทีถึงการผลิตในจำนวนที่น้อยกว่าที่มีการประเมินหรือคาดการเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งการส่งสัญญาณจากบริษัทผู้ผลิตวัคซีนในลักษณะดังกล่าวก็ยังถือว่า เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนหลายคนจับตาดูทิศทางและก็ความสามารถในการผลิตและก็การกระจายตัวของวัคซีนไปยังกลุ่มประเทศต่างๆครับ
ค่ะ อืมได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณแชมป์คะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ